สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็เป็นกิจกรรมพิเศษวันนี้ ตามล่าหาหมอก พามากลางทุ่งนาครับพี่น้อง มันมีเสียงเพลงครับ มันมีเสียงเพลง ผมก็เลยลงหนี บ่ได้อันนี้ดอก มันบ่ดีครับ <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปติดๆ ครับผม โอ้ย หมู่พวกอุตส่าห์ขึ้นมา หมอกหนีเบิดแล้วครับพี่น้อง เมื่อกี้มันหลายอยู่ครับ ผมก็เลยถ่ายวิดีโอเอา ผมเลยถ่ายวิดีโอเอา มัน ดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นแล้วนู่นนะ รอชมวิดีโอเอานะครับ เพราะว่ามันมีทั้งเสียงเพลง มีทั้งอะไรไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวก็โดนลบอีก อึ๊บ มาถ่ายรูปหมอกยาย
เต่ากำลังหลาย
<laughs>